สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเอาละครับผม ก็กลับมาพบกันแล้วนะครับผม3ตัวมา1ตัว10หน่วยบนล่างพิเศษปกติและ VIP นะครับมารับชมกันเล่นนะครับผมเอาละครับ3ตัวนะครับ พิเศษนะครับ4 9 9 2ตัว4 5 2ตัวล่างนะครับมาละครับปกตินะครับ3ตัวนะครับ6 7 5ล่างนะครับ7 5เอาละครับ VIP นะครับ2 8 4แล้วก็38นะครับนี่นะครับเอาละครับผม เอาละครับ8นะครับตัวแรกนะครับ8นี่ครับผม มาเลยครับผม10บน VIP แล้วก็หน่วยล่าง VIP นะครับนี่นะครับ8มานะครับ อ่ะ0ครับมีไหม0ไม่มีครับ6 6ไม่มีครับ เข้าตัวเดือนครับนี่นะครับผม เอาละครับก็มาชมกัน ในวันที่14นะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ0 1แล้วก็2นะครับนี่นะครับผม จะมาไม่มานะครับผม วันที่14รู้กันนะครับ10หน่วยบนล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับพิเศษปกติและ VIP นะครับประจำวันที่14มกราคม68นะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้คอยพบกันนะครับสวัสดีครับ